ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับเพื่อนๆที่กำลังใช้เรือ Feelfree อยู่นะครับ แล้วกำลังมองหาตัวอุปกรณ์เสริมมาติดตั้งนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเป็นฐานแบบนี้ ติดบนรางเลยโดยไม่ต้องใช้ตัว Uni-track นะครับ แล้วทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งที่ผมใช้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับน็อตลักษณะนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไปในราง แล้วยึดกับฐานนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ถอดจุกตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วนำน็อตเนี่ยสอดเข้าไปในราง นี่นะครับ จะยากนิดนึง เดี๋ยวดูอันที่ผมสอดไปแล้วเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ เราก็นำฐานตัวนี้นะครับ ยึดกับราง แล้วก็เลือกตำแหน่งให้เหมาะสมนะครับ ว่าเราจะยึดตรงไหนนะครับ ก็ขันให้แน่นเลยนี่ครับ แน่นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะติดอุปกรณ์เสริมอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใช้นะครับ ติดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ไม่ต้องใช้ Uni-track นะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆ ติดได้เท่าไหร่ แล้วแต่ชอบเลยครับ ดูครับ ตัวอย่าง ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ อุปกรณ์เสริมเขามีเยอะแยะนะครับ เสาติดธงนะครับ อันนี้ร้อยเชือกสมอนะครับ โกโปรก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาแสดงให้ดูนะครับ ยังไงก็ลองนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ